ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดสามกับหก เจาะสามศูนย์ สามหนึ่ง เน้นสามสอง สามเจ็ด เจาะหกศูนย์ หกสอง เน้นหกหนึ่ง หกเจ็ด ชุดสามตัว ห้าสามหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ